ถ้าไม่อยากหัวใจวายและเส้นเลือดสมองตีบรับประทานนะครับ อันดับแรกเลยอย่าเพิ่งตกใจคอเลสเตอรอลมีประโยชน์โดยเฉพาะคอเลสเตอรอลตัวรวมคอเลสเตอรอลมีหน้าที่สร้างเยื่อหุ้มเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายบำรุงภูมิคุ้มกันเป็นสารตั้งต้นของหลายฮอร์โมนตั้งแต่ฮอร์โมนเพศชายฮอร์โมนเพศหญิงนั้นคอเลสเตอรอลตัวรวมเนี่ยมีประโยชน์ไม่ได้หมายความว่าเราจะเสี่ยงเป็นหัวใจวายตายหรือไม่ตายแต่สิ่งที่หลายคนต้องรู้เนี่ยก็คือผลเลือดตัวอื่นอย่างเช่น แอล ดี แอล ไตรกลีเซอไรด์ เอช ดี แอล พวกนี้เราต้องรู้ไม่ใช่โฟกัสแค่ total cholesterol อย่างเดียวถ้า total cholesterol สูงแต่ไตรกลีเซอไรด์ต่ำแล้ว แอล ดี แอล ไม่สูงมากไม่สูงเกิน หนึ่งร้อยหกสิบ ในคนที่ไม่มีปัจจัยเสี่ยงไม่ต้องกังวลนะครับคนทั่วไป แอล ดี แอล เราได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อยเก้าสิบ ถ้าไม่มีปัจจัยเสี่ยงปัจจัยเสี่ยงที่บอกว่าฉันจะเป็นหัวใจวายหรือไม่ถ้าคอเลสเตอรอลในเลือดชั้นสูงนะครับก็คือหนึ่งไตรกลีเซอไรด์สูงเกินหนึ่งร้อยคอเลสเตอรอลสูงเกินสองร้อยแล้วมี แอล ดี แอล สูงด้วยไตรกลีเซอไรด์สูงด้วย เอช ดี แอล ต่ำด้วยน้ำตาลในเลือดก็สูงความดันก็สูงอ้วนลงพุงไม่ออกกำลังกายมีประวัติครอบครัวเป็นหัวใจวายก่อนอายุสี่สิบปีหรือตัวเราเองเคยแน่นหน้าอกหรือเป็นสมองตีบหัวใจวายมาก่อนหรือเราดื่มเหล้าสูบหรือเราไม่ออกกำลังกายหรือเราเคยมีประวัติหัวใจเต้นผิดจังหวะอันนี้แหละครับที่อันตรายครับนี่คือปัจจัยเสี่ยงของคนที่ต้องระวังอย่างมากถ้าเราคอเลสเตอรอลในเลือดสูง แอล ดี แอล สูงปัจจัยเสี่ยงเยอะมากลงพุงมียาเป็นกำกำมือเลยไขมันความดันสูงหมดทุกอย่างไขมันพอกตับอีกอันนี้อันตรายแล้ว แอล ดี แอล จริงๆก็ไม่ใช่ผู้ร้ายเสมอไปเนาะแต่ถ้าเกิดมันเยอะไปร่วมกับไขมันในเลือดตัวอื่นเรามันไม่ดีด้วยไตรกลีเซอไรด์สูงด้วยดื่มเหล้าสูบบุหรี่ เอช ดี แอล ต่ำอ้วนลงพุงเป็นเบาหวานน้ำตาลในเลือดสูงอันนี้อันตรายแน่นอนวิธีลดอันดับแรกถ้าคุณมีหลายปัจจัยเสี่ยงแล้ว แอล ดี แอล สูงเกินหนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยเพิ่มอาหารหมวดหมู่กากใยไฟเบอร์ถั่วแปดชนิดทานวันละอย่างน้อยหนึ่งขีดต่อมื้อเป็นต้นไปอันนี้จะลด แอล ดี แอล คุณดีมากอันที่สองคือเมล็ดแฟลกไฟเบอร์สูงมากบำรุงวัยทองด้วยใครที่เป็นสูงวัยเป็นวัยทองแล้วมีอาการร้อนวูบวาบนะครับลองกินเมล็ดแฟลกสีน้ำตาลป่นดูเห็ดหอมเห็ดไมทาเกะเห็ดชิทาเกะเห็ดพอร์โตเบลโลเห็ดหนูเห็ดฟางเห็ดออเรนจิเห็ดแครงแล้วก็เห็ดอื่นๆมีประโยชน์มากช่วยลดไขมันเลวได้ช่วยลดพุงได้ช่วยสู้มะเร็งเพราะมีเบต้ากลูแคนเมนูเห็ดเป็นสุดยอดเมนูช่วยลดพุงช่วยลดคอเลสเตอรอลช่วยลด แอล ดี แอล ช่วยลดเบาหวานคุณเอาเห็ดต้มหรือผัดน้ำใส่กระเทียมน้ำมันหอยโซเดียมต่ำแล้วกินแทนข้าวแล้วคุณจะผอมและ แอล ดี แอล จะลดเร็วมากแล้วให้คุณเปลี่ยนข้าวเป็นข้าวถั่วใครที่เป็นมะเร็งเป็นเบาหวานสมองเสื่อมหรือบ้านหมุนเวียนหัวบ่อยๆโดยเฉพาะในสูงวัยบ้านหมุนจากการเปลี่ยนท่าทางโดยไม่ทราบสาเหตุวิตามินดีถ้าขาดอันนี้ยิ่งเป็นมากขึ้นกว่าชาวบ้านเขานะเช็คด้วยเรื่องวิตามินดีนะครับวิตามินดีนี่สำคัญมากๆต่อทุกคนทุกเพศทุกวัยตั้งแต่คุณแม่ตั้งครรภ์ลูกจนถึงเด็กเล็กจนถึงสูงวัยจนถึงวัยชราและวัยกลางคนด้วยสำคัญมากๆลดเนื้อติดมันลงลดน้ำมันพืชลงลดทอดลงลดผัดน้ำมันฉ่ำๆลงแล้ว แอล ดี แอล จะลดคุณกินโปรตีนพืชผมเพิ่มขึ้นกินไฟเบอร์เจ็ดวันละหนึ่งซองถั่วเมล็ดอ่อน วันละ หนึ่งถึงสอง ขีดเมล็ดแฟลกสีน้ำตาลป่นวันละหนึ่งช้อนโต๊ะมัทฉะอะโวคาโดปั่นไม่น้ำตาลไม่นมไม่ครีมไม่อะไรทั้งนั้นอันเนี้ยจะทำให้ แอล ดี แอล คุณลดไว มากๆแล้วในมื้ออื่นๆของคุณคุณตัดทอดปิ้งย่างเนื้อติดมันผัดน้ำมันฉ่ำๆไข่เจียวไข่ดาวออกให้หมดหมูสามชั้นหมูกรอบคุณเปลี่ยนโปรตีนจากเนื้อสัตว์ติดมันเป็นเนื้อสัตว์ไม่ติดมันแต่ถ้าดีไปกว่านั้นธัญพืชเปลือกอ่อนถั่วห้าสีถั่วเลนทิลเนี่ยถั่วเลนทิลนี่คือลดไขมันเลวดีมากๆนึกอะไรไม่ออกกินโปรตีนพืชที่มีกากใยแล้วอายุคุณจะยืน